เอาละครับ สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับ โอเค ตอนนี้เรากลับมาที่เมืองนะครับ เราก็ต้อง อ่า น่าจะต้องไปที่สนามฝึกซ้อมครับ ที่เรรอเราอยู่นะครับ แต่ก่อนที่จะไปครับ งั้นเรามาส่งโคลิงก่อนนะครับ โคลิงเรามีเยอะมากครับ มากลับมาหาที่โทชิครับ โทชิเขามีปัญหาเรื่องของใบหูของโคลิงนะครับ หรือว่าชิงนั่นเอง อ่ะ โชว์ชิงหนึ่งตัวครับ อ่ะ เอานี่ไปเลย เอาไปเลย ผมมีเยอะมาก เอาละไหน ขอดูใบหูหน่อยสิ อ่ะ เชิญเลยครับ เบิ่งเลยฮะ เป็นไง พอใจยัง ใช่เลย หูของมันเนี่ย มันมีสีเหลืองตัดที่หูของมัน มันเหมือนแบบ มันเหมือนเป็นดวงดาวเลย หรอ อ๋อ มันเป็น มันเป็นดาวใช่ไหม ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะสามารถคลายความสงสัยของฉันได้อะ <laughs> นี่เราเป็นอะไรกันแน่วะเนี่ย เหมือนกับว่าเอากระดูกที่ติดอยู่ในลำคอของฉันน่ะ แบบออกไปเลย ขอบคุณนะที่ช่วยเอากระดูกชิ้นนั้นออกมา โอเคครับ ด้วยความยินดีครับ เรียบร้อยครับ ภารกิจสำเร็จให้ potion มาทั้งหมดสามขวด ก็โอเค โอเค <laughs> อ่ะ งั้นเราไปนั่นดีกว่าครับ ไปกันที่นู่นเลย สนามฝึกซ้อมนะครับ มา เร จะ จะได้สู้กับเราเป็นครั้งแรกหรือเปล่านะครับ เห็นเขาว่าเขาไม่เคย battle สักครั้งเลยนะครับ อ่ะ มาแล้วเร อืม ขอบคุณนะที่สละเวลามาให้ฉันน่ะ ฉันรู้ว่าคิวเธอแน่นมากตอนนี้ ก็แน่นอยู่นะ <laughs> อยากจะไปข้างนอกแล้วเนี่ย ฉันพูดตรงๆกับเธออย่างหนึ่งเลยนะว่า ตรงๆที่ว่านั่นคืออะไร ฉันไม่เข้าใจว่าคนเราอ่ะจัดการกับโปเกมอนในการ battle ยังไง ฉันรู้นะว่าฉันเป็นสมาชิกของคณะหน่วยสำรวจอ่ะ แล้วก็ฉันเนี่ยมีคู่หูฉันเองด้วย แต่ฉันแค่ทำไม่ได้ คู่หูเหรอ ไหนมีคู่หูด้วยเหรอ ใช่เลย ดูสิ นี่คือคู่หูของฉัน บิก้า พิกาชูนั่นเอง ว่าไงบิก้า เนี่ยคือบิกาชูของฉัน <laughs> มันลองบิก้า ตอนที่เอ่อเขาโดนโคลิงโจมตีอ่ะ ไม่ไม่ ตอนที่โดนโคลิงโจมตีอ่ะ ฉันก็มีปิกาจูเนี่ยคอยสู้เคียงข้างฉัน แต่ว่าหัวของฉันแม่งมึนไปหมดเลยอ่ะ และอันที่จริงอ่ะ โปเกมอนอ่ะ น่ากลัวใช่ไหม ทำไมเจ้าตัวนี้ถึงมีสายฟ้ากันล่ะ จะจะไปรู้ไหมล่ะ อยากให้มันพ่นไฟได้เหรอ บิก้า ต้องเสียงใหญ่หน่อย แต่ตอนที่ได้ดูเธอทำงานวิจัยนั่นน่ะ เลยทำให้ฉันน่ะอยากทำบ้าง ถ้าฉันต้องการทำการสำรวจให้ดียิ่งขึ้นน่ะ partner และฉันน่ะจะต้องเป็นทีมเดียวกัน เอาละ แต่นี่เป็นก้าวแรกของการที่เราจะเป็นหนึ่งเดียวกันในการ battle กับทีมของเธอ มา สู้ใช่ไหม มาฮะ เจอกับเรนะฮะ ส่งอะไร เออ มันก็มีตัวเดียวนี่ว่ะ มาส่งบิกาจูครับ บิกาจู ไป โมคุโร่ มา partner ตีกันเราต่อให้ ชอบเพลงเหรอ ชอบผมชอบเพลงต่อสู้มาก เอ้ย Thunder Shock ว่ะ เป็นเวลาเป็นพืช เอาล่ะ Leaf Edge เพื่อน เออ มา ยืนบัง ยืนบัง Thunder Wave ฮะ ติดชาว่ะ เฮ้ย แต่ต้องโจมตีได้เพื่อน อย่าไปกลัว Leaf Edge เออ เรียบร้อยครับ บิกาจู เอาล่ะ จบการต่อสู้ครับ ไง เป็นไง แมตช์แรกของนาย โอ้ นายดูเข้าขาได้ดีนะ กับโปเกมอนของนายอ่ะ ก็แน่นอนล่ะ เป็น partner เลยนะเว้ย โอ้ นายนี่มัน Amazing มากๆเลยอ่ะ การต่อสู้ของนายเคียงข้างกับโปเกมอนน่ะ นายดูแบบไม่กังวลกับการ battle เลยสักนิดเดียวอ่ะ พวกเราก็แค่ต้องจับจังหวะให้ได้ ทำได้ไหม พิกาจู บิก้า โถ่ มึงจะรอดหรือบิก้า เออ ก็ยุติธรรมดีนี่ บิกาจูของฉันน่ะ โจมตีนิดหน่อย เธอเห็นเปล่า เออ ก็แค่ครั้งเดียวเองอะ นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมอะ ถึงมันต้องอยู่แต่ในบอลน่ะ ก็ออกมาเล่นวิ่งเล่นบ้างดิเพื่อน ฉันคิดว่านี่อาจจะเป็นก้าวแรกของบิกาจูของฉัน และฉันก็ต้องทำความรู้จักกับมันให้มากขึ้น โอ้ แล้วก็ศาสตราจารย์น่ะบอกว่าโปเกมอนน่ะมันมีเรื่องของธาตุด้วยนะ คือ type ของมัน ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าจะสร้างความแตกต่างอย่างมากในการต่อสู้ อืม นายเพิ่งรู้สินะ ฉันรู้มานานแล้วล่ะเพื่อน เนี่ย ยกตัวอย่างเช่น พิกาจูของฉันเป็นธาตุไฟฟ้า อืม บิกาจู เอาล่ะ โอ้โห ใครเป็นมือใหม่นี่จดเลยนะครับ ตัวอะไรแพ้ธาตุอะไรนะครับ เนี่ย type match up นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการชนะธาตุแพ้ธาตุนะครับ จะมีผลบ้างไม่มีผลบ้าง มันจะมีเรื่องของการตั้งรับ แล้วก็โจมตีใส่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เออ ไฟเก่งกว่าพืชนะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องพื้นฐานของคนเล่นโปเกมอนนะครับ ถ้าเกิดใครไม่รู้นะครับ ก็ต้องจำนะฮะ ต้องจำ แต่ได้ แต่เมื่อกี้ตอนเราเล่นน่ะ ไอ้ตรงเลือก move มันบอกอยู่นะครับว่ามันตีเข้าหรือไม่เข้า วงกลมตรงด้านขวามันจะบอกว่าตีเข้า ถ้าเป็นสามเหลี่ยมนี่คือ เออ เหมือนจะไม่เข้านะครับ ไม่เข้า ถ้าเป็นตัว X น่าจะเป็นตีไม่โดนนะครับ นี่ใครเนี่ย คงเป็นเธอสินะสมาชิกใหม่ที่ใครๆต่างพูดถึง ใครเนี่ย ข้าคือซิซู เป็นกัปตันแห่งเอ่อ security นะครับ เป็นด้านของหน่วยรักษาความปลอดภัยนะครับ อืม นึกว่าเป็นพวกแบบด้านการต่อสู้นะ <chuckles> ฉันเห็นไฟอันร้อนแรงในตัวเธอนะ ฉันก็เลยแวะมาหา แล้วก็ให้คำแนะนำเท่าที่ฉันจะให้ได้ มีคำแนะนำด้วยว่ะ เออ กัปตัน hisui เนี่ย เป็นต้นแบบของศิลปะการต่อสู้โบราณเลยนะ แล้วก็ที่จะมาแนะนำโปเกมอนในการต่อสู้อ่ะ อืม ฟังนะ ถ้าหากว่าโปเกมอนของเธอเนี่ยเป็น Master Move นั่นแล้ว อ๋อ โอเค น่าจะเป็นระบบเกมนะ Master Move ก็สามารถใช้มันในสไตล์ที่แบบว่าต่างออกไปได้ นี่ไง Strong Style คือมือนึงเนี่ย เธออาจจะเลือกท่าที่มีชื่อว่า Strong Style หรือว่าแบบสไตล์ที่แข็งแกร่งนะครับ มันไอสไตล์นี้มันเป็นมันจะเป็นสไตล์ที่จะสร้าง damage ได้เยอะนะ แต่หลังจากนั้นน่ะมันจะใช้เวลานานในการใช้อีกทีนึง ส่วนอีกมือนึงเขาเรียกว่าสไตล์ที่ว่องไวหรือว่า Agile Style นะอืมจะเป็นในรูปแบบที่เป็นพลังที่น้อยกว่า แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตัวโปเกมอนของเธอเนี่ยจะมีความเร็วที่เพิ่มขึ้นหรือว่องไวมากขึ้น ดังนั้นอ่ะทั้งสองท่านี้เนี่ยจะเอื้ออำนวยกันและกัน ท่าแข็งแกร่ง Strong Style แล้วก็ท่า Agile Style แบบสไตล์แบบว่องไว แล้วก็แน่นอนแล้วก็ท่าธรรมดาเนี่ยมันก็จะเป็นการเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ดูนะอืมก็ลองปรับใช้กับโปเกมอนดูแล้วกัน โอเคเข้าใจแล้วครับ อันนี้คือผมยังไม่ลองใช้นะเนี่ยนะฮะอธิบายอีกทีหนึ่งว่ะ เมื่อโปเกมอนนะครับถึงระดับ Master Move แล้วนะครับ เราจะสามารถใช้เจ้า สอง สิ่งนี้ได้ก็คือ Agile Style แล้วก็ Strong Style นะครับ โดยการกดปุ่ม แอล อาร์ หรือกดหรือว่ากดปุ่มซ้ายขวานะครับในการเลือก Battle นะครับ บางครั้งเนี่ยโปเกมอนครับของเราเนี่ยอาจจะถึง Master Move แล้วนะครับ แล้วก็ปลดท่าพิเศษให้นะครับในการ Level Up นะครับ อ่า นี่ครับ นี่คือข้อแตกต่างครับของสไตล์สอง สองสไตล์นี้นะครับ คือไอ้ Agile Style เนี่ยจะเป็นการลดพลังของพลังโจมตีครับ แต่ว่าจะมีความเร็วเพิ่มขึ้น แล้วก็ใช้ พี พี มากขึ้นนะครับ ส่วน Strong Style เนี่ยก็คือจะมีพลังโจมตีมากขึ้น แต่ว่าจะลด speed ลงนะครับ น่าจะเป็นการเอ่อแบบโดนโจมตี สอง ครั้งต่อ turn อย่างนี้มั้งนะครับ แล้วก็ใช้ พี พี มากขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็มีอย่างหนึ่ง หากเธอต้องการที่จะสอนโปเกมอนเนี่ยให้ใช้ท่าที่แบบทรงพลังมากขึ้น powerful มากขึ้นเนี่ยก็มาบอกฉันได้นะ เหมือนน่าจะเป็นคนสอนท่านะครับ น่าจะเป็นติวเตอร์ นั่นนะมีประโยชน์อย่างแน่นอน ถ้าเกิดหาข้อมูลก่อนที่จะไปจัดการ quest ของใหม่ อืม จำได้ไหมที่ฉันบอกก่อนหน้านี้อ่ะ ฉันจะลงไปจัดการ quest นี้เอง ฉันอาจจะต้องเจอเธอผ่านทางเข้าของเนินเขานั่น เตรียมตัวให้พร้อมล่ะ แล้วก็เจอกันข้างล่าง และไอ้คำว่าพร้อมของเราเนี่ย ฉันหมายถึงว่าเช็คโปเกมอนที่นำมาด้วยนะ อ่า และบางทีเนี่ยอาจจะสอนท่าใหม่ที่เราได้เรียนรู้กับทิสูก็ได้ อืม โอเคครับ quest ใหม่นะครับ เอาละ จากนั้นครับ คือ quest บอกว่าให้เราไปที่ Obsidian Fieldland นะครับ เพื่อไปพบกับไมค์ของ Demon Can โอเค มา ไปครับ โอเค เรามาที่ Obsidian Fieldland นะครับ ตอนนี้ผมอยากให้มูคุโร่ผมเปลี่ยนร่างมากๆเลยนะฮะ <laughs> บู อ้าว โวโลครับ เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ ฉันว่าฉันทำสำเร็จนะ <laughs> เออ ไงก็เถอะ มีอะไรอ่ะ มีอะไรมาขายอีก คือฉันน่ะมีเคล็ดลับสุดยอดนะที่จะช่วยในการจับโปเกมอนน่ะ ฉันจะมาสอนนาย สอนเหรอ ฉันเรียกมันว่า Secret Backstrike Technical ไงล่ะ อ๋อ ไอปลาข้างหลังเหรอ เออ ฉันรู้แล้ว ฉันจะอธิบายเพิ่มนะ คือการโจมตีที่ด้านหลังของโปเกมอนแล้วโยนบอลใส่เนี่ย เพื่อเป็นการเซอร์ไพรส์มันเนี่ย นั่นอาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถจับมันง่ายขึ้น หรือว่าเป็นประโยชน์ในการ battle อย่างแน่นอน อ่า โจมตีโปเกมอนจากด้านหลังนะครับ จะเพิ่มความสำเร็จได้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ประโยชน์ในการ battle นะครับ เขาเรียกว่าเทคนิคกันว่า เขาเรียกทางเทคนิคว่า back strike นะครับ ตีเหมือนลอบกัดหน่อยนะฮะ หากว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยสำรวจแล้วนะ ทำงานเพื่อสร้างโปเกเด็กให้พวกเขาเนี่ย บางทีเนี่ยเธออาจจะต้องจบ เอ่อ ต้องทำงานนี้จบโดยเจอโปเกมอนทุกตัวที่hisui อืม บอกเธอให้รู้นะว่าฉันตั้งตารอวันที่เธอทำสำเร็จ อืม ไอ้นี่ก็ใจดีจังเลย อ่ะ อันนี้ quest อะไรเอ่ย โมเอลว่าไงครับ โอ้ เธอคือหญิงสาวที่มาจากหน่วยสำรวจที่หล่นมาจากฟ้าใช่ไหม <laughs> จากฟ้าอีกแล้วฟังฉันหน่อยนะ ฉันต้องการที่จะบอกสูตรเค้กที่ฉันคิดค้นขึ้น บอกสูตรเหรอ ฉันเรียกมันว่าเค้กเห็ดน่ะ ฉันน่ะใส่เห็ดอายุ ยี่สิบ ปีลงไป แล้วไง ในการทำมันลงไปเนี่ยก็คือการเป็นสูตรขึ้นมาซะงั้นน่ะ แล้วมันได้อร่อยเหาะเลยเว้ย อ้าว จริงเหรอ <laughs> แล้วไงมาบอกทำไม คือปัญหาเนี่ยก็คือว่าไอ้ชาวบ้านที่นี่เนี่ยแม่งไม่สนใจเลยว่าสูตรของฉันน่ะมัน Amazing ขนาดไหน แล้ว แล้วก็คือถ้าเกิดเธอเนี่ยเป็นเธอเนี่ยเป็นคนที่พูดถึงของทุกๆคนเลย หากเธอทำเค้กเห็ดนี่แล้วก็นะ บอกเลยว่าฉันมั่นใจเลย ทุกๆคนเนี่ยจะต้องอยากทำตามคนดังอย่างเธอ นี่เราเป็นคนดังไปซะแล้วนะเนี่ย <laughs> ฉันจะสอนสูตรให้เธอนะ สิ่งที่เธอต้องไปทำก็คือไปบอกต่อนั่นเอง แล้วมันจะมีประโยชน์ยังไงกับคุณครับเนี่ย โอ้ และเธอต้องการที่จะได้หลักของส่วนผสมเพื่อสูตรของเธอเอง อ่า ก็คือเดี๋ยวจะให้สูตรมาใช่ไหม การค้นหาอาหารน่ะไม่จำเป็นจะต้องนำมาคืนกัน อย่างที่คนเฒ่าแก่บอก ก็แค่นำ เอ่อ หนึ่ง Springy Mushroom นะ ก็คือนำเห็บมาแค่นั้นเองที่เธอต้องการ แล้วฉันจะรอที่นี่ โอเคครับ เข้าสู่การตลาดของ Mushroom Cake นะครับ <laughs> เค้กเห็ดนั่นเองนะฮะ อ่ะ มีอีกไหมอ่ะ มีอีกคนนึงครับ อ่ะว่าไงครับ เยล อืมคนร่ำรวยมาทำอะไรแถวนี้กันล่ะฉันอยากรู้จริงๆไหนใครร่ำรวยครับผมอ่ะ โอ้อ้าหวัดดีไม่เจอเธอเลย เดี๋ยวนะเธอมาจากหน่วยสำรวจเลยยอดเลยอ่ะฉันอยากเจอเธอพอดีนี่เรากลายเป็นคนดังซะแล้วเนี่ย ฉันอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเจ้าไอ้นี่ชื่ออะไรวะร่างสองมันชื่อโคโรท็อกโคโรท็อกสักอย่าง อ๋อโคโรโบชิไอ้นี่ชื่อโคโรโบชิครับเป็นร่างแรกครับมันเป็นตัวสีแดงเป็นแมลงโคโรโบชินะครับเธอคงจะคุ้นกับมันดีใช่ไหมล่ะอ่าฉันหมายถึงว่าพวกมันเนี่ยมันทำเสียงแบบนั้นได้ยังไงเอาอีกแล้ว <laughs> มันมันเกิดความสงสัยอีกแล้วไอ้คนในหมู่บ้านเนี่ยทำให้เราลำบากอีกแล้ว คือไอ้โคโรโบชิเนี่ยมันคือดนตรีสุดลึกลับที่ไม่มีใครเหมือน ก็คือมันส่งเสียงเหรอ ฉันติดหนี้เธอนะถ้าเกิดว่าเธอจับโคโรโบชิสำเร็จโชว์โปเกเด็กให้ดูด้วยอ่าก็คือให้เราทำโปเกเด็กให้เสร็จนะครับน่าจะใช่เออฉันหมายถึงว่าเราสามารถเปิดเผยความจริงได้ โอเคครับ มา นี่เรารับ quest มาครับอันนี้ก็คือเราต้องเก็บโปเกเด็กให้ครบนะครับ อืมโอเคโอเค มาเดี๋ยวเราจับ อะไรกันหน่อยดีกว่านะฮะ ผมอยากจะหาเห็ดก่อน มันน่าจะมีเห็ดแถวนี้ครับถ้าเกิดมันมีให้เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไป quest หลักก่อนนะขอขอเติมขอผจญภัยก่อนเอ๊ะ ผมยังไม่ craft บอลเลยครับเดี๋ยวก่อนขอ craft ก่อนมา craft บอลครับ ยี่สิบแปดลูก potion ไม่ต้องมั้ง ไม่น่ามีใครเจ็บป่วย เอ้ยไฟฟ้าว่ะอ๋อชิโหชิบหายสองตัวเลยว่ะ อ่ะต้องสู้แล้วล่ะเพื่อน ไปโมคุโร่ มา เอาละ Quick Attack ฮะ เฮ้ย เฮ้ยนี่มันสองต่อหนึ่งนี่หว่า What the fuck เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ อ่ะดิฟเอส เออแม่งเลเวลหกด้วยสิ Thunder Shock ยืนไว้ยืนไว้ โอ้โหโดนลุม โมคุโร่ยืนไว้ยืนไว้ เอาละมาอีกทีนึงเก็บมันได้แน่นอน โอเคสวย เอาละเหลืออีกตัวหนึ่งเพื่อน เอาละเมื่อกี้มันมองรอบๆตีมันเลย เอาละขอให้ทีเดียวทำได้ช็อคอย่าช้าก็พอ <laughs> พูดอะไรได้อย่างนั้น อ่ะรีบเอ็ด มา เดินกลับเลยเพื่อนเดินกลับเลย เดี๋ยวเราจะไปเติมเลือดก่อน โอ้โหคุณพระ เออเอ้ยเอ้ยแคนอีโวได้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมีแสงมีแสงมีแสง กดปุ่ม X ครับเพื่ออีโวครับไปครับ มา เฮ้ย โอ้โห โอ้ สุดยอด ฉากเปลี่ยนร่างโคตรเท่อะโอ้ เจ๊แค่ โอ้ my god เฮ้ยโคตรเท่เปลี่ยนร่างโคตรเท่เลยอะ คือแบบ มัน มันน่าจะเป็นการเปลี่ยนร่างที่เท่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาตลอดยี่สิบกว่าปีอะเฮ้ยโคตรเท่อะเฮ้ย เฮ้ยอยากขอขอเปลี่ยนร่างอีกทีนึงได้ไหมเดี๋ยวต้องให้มันเร็วสิบอีกทีนึง เดี๋ยวเราเปลี่ยนร่างกันดีกว่าให้มันเป็นอันนี้น่าเป็นอะไรโดคุเคียวป่ะ อืมนะฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน คือเมื่อกี้ตอนฉากเปลี่ยนร่างเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า ตอนมันถึงเกือบเกือบเกือบจะสุดทางแล้วอะตามันเปล่งแสงเป็นสีเหลืองแล้วรอบๆเป็นสีดำอะคือไม่เป็นเงามืดอะ เฮ้ย โคตรเจ๋งอะเดี๋ยวนะฮิวละอะ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวหน่อยครับเอ้ยไม่ไม่ไม่เละไม่เละไม่เละ อ่า เอามาก่อนกันอ่ะเผื่อไว้ อ่ะไป มาไปกันต่อไปกันต่อ เออนะเดี๋ยวผมต้องทำไอ้นี่ของโคลิงให้ครบนี่หว่า เนี่ยกล้าแล้วเอ้ยผมส่งเพชรก็เสร็จแล้วนี่หว่าเออเสร็จแล้ว เดี๋ยวของมุคุรุมุคุรุผมต้องฆ่ามันสินั่นนี่โอเค ไปฆ่ามัน ไป defeat มัน เอ๊ะไอ้นี่ของบิปป้าเราครบยังวะยังไม่ครบนะครับงั้นเรา defeat อีกมาโอ้โอเคโอเค อืมอ๋อมีการจับข้างหลังด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวลองดูซิมันน่าจะขึ้นนะครับเราต้องหมอบก่อนใช่ไหมแล้วก็ปามาจากข้างหลัง ในเงามืด ได้ไหมผมว่าอันนี้มันน่าจะได้น่าจะเด้งนะอย่าดูอย่าลองสังเกตตรงมุมซ้ายบนนะ ขึ้นมาวะ ไม่ขึ้นวะ What the fuck มันไม่ขึ้น เฮ้ย อือ โอเค อ่ะมุคุรุกันแล้วกัน มุคุรุมุคุรุไอ้มุคุรุนี่ต้องสู้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เอ่อมุคุรุ เอ้ยผมจับอีกตัวนึงก็ได้นี่หว่า เอาชิบหาย เพอปล่อยแล้วปล่อยออกมาเป็นเป็นมอนด้วย อ่ะมาสู้เลย เอามันหนีว่ะ มันไม่สู้อ่ะเอาชิบหายหายทั้งฝูงแล้วเนี่ย อืมโดนไหม โดนครับอ่ะอีกตัวนึงสู้กัน เฮ้ย บ้าจริงเอ้ย มามาสู้กันหน่อยฉันต้องการสู้กับนายอย่าเพิ่งหนีนะ เอ้ยมันหนีอ่ะ บ้าจริง ทำไมกันนะมันไม่สู้อ่ะ ว่าเราต้องการเก็บไอ้นั่นไงเฮ้ยไอ้นี่ครบแล้วอ่ะงั้นไปตรงนู้นดีกว่า เฮ้ยอืมอืม นี่แน่ เอาละ เฮ้ย มันหนีอีกแล้วอ่ะ <laughs> What หรือว่ามันต้องปาข้างหลังวะ เป็นแบบ back strike มันจะได้หนี ไม่หนี เห็นไหมเอ่ย ไม่เห็นนะ สายตานายสั้นอยู่แล้ว โอเค สวย เอาละ เอาปลาจับก่อนหนึ่งตัวแล้วกัน นี่เนี่ย มีไหม ไม่มีละ เอ้ย ไม่ติดว่ะ ใช่ไหม นี่เนี่ย สู้แม่งเลย ว่าไง อย่าเพิ่งหนี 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 อ้าว สู้มันไม่ได้เหรอเนี่ย อ่ะ เอาล่ะ งั้นเรามาไปตรงนู้นก็ได้ เคมุโซะ นี่ยังไงนะ อีโวไปแล้วหนึ่งครั้ง อ๋อ แปลว่า แปลว่าอันนี้ผ่านแล้วครับ ถ้าเราไปส่งปุ๊บ โวปุ๊บ มันจะเป็นสิบพอดี โอเค งั้นช่างมัน เราพยายามจะเก็บทุกรายละเอียดนะฮะ ก็ไปหาภูนิต้าดีกว่า เฮ้ย ผมสับ สับเปลี่ยนได้ปะ ทันนี่หว่า เออ ได้ได้ได้ มุคุรุ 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 โอเค ติดไหม ถ้าไม่ติดก็จับอีกตัวหนึ่ง มันเด้งสามครั้งอ่ะ เอาจับได้ว่ะ นี่ตีว่ะ เอ้ย เฮ้ย มันมีมึนด้วยว่ะ ถ้าปาหางแบบ back strike อ่ะ Thunder Shock โอเค เอาไปหมดแล้ว หายหมดเลย เฮ้ย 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 นั่นมัน นั่นมัน เอาละ เอาละ เดี๋ยวนะ เราจะล่อมันยังไงดี เรามีเบอร์รี่อยู่ มีเบอร์รี่อยู่ เอ้ย สนใจไหม สนใจไหม เฮ้ย มาแล้ว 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 เอาละ อาจจะปาแบบ back side อย่า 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 บีดูบ ไอ้อย่าแย่ง อย่าแย่ง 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 อีกอันนึงไว้นี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมี มันมี quest ที่แบบโปเกมอนกินด้วยเหรอ เรามาลองส่องกันหน่อยดีกว่า เอ่อ อีบุยนะครับ มีให้อาหารด้วยนะครับ มี อีโว เอ่อ โชว์ท่า Quick Attack นะครับ แล้วก็จับในจุด spot ปามั่วไปเลยอะ เฮ้ย มีอันนึง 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 เดี๋ยวนะ เราจัดการไอ้นี่ก่อน ไอ้นี่มัน เอ้ย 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 ได้แล้ว มา หลัง เออ ได้ไหม ได้ไหม เอ้ย ได้เว้ย ได้อีบุย โอเค เอาละ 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 ส่วนแกฉันไม่จับแล้ว ใช่ไหมวะ มันไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว เอา เอาชิบหาย เผลอปลาไป เฮ้ย เหลือแค่ตัวเดียวแล้วที่ผมอยากได้ครับ บิกาจูครับ บิกาจู เอาละมาไอ้นี่ยังไม่เปลี่ยนร่างเหรอเนี่ย นี่ เหลือบิกาจู เฮ้ย มีเปล่งแสงด้วย มันคืออะไร Stardust อ๋อ แสงให้ Stardust เหรอ ผมว่าไปตีตรงแถวบุยเซลน่าจะขึ้นเยอะนะเนี่ย เอาล่ะ มารับครับ ไอ้นั่นยังไม่เปลี่ยนร่างเลย เอา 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 เอากลับก่อนก็ได้ อีบุยมาก่อน อีบุยมาก่อน เอ้ย ได้แล้ว อีบุย นี่เนี่ย สลับที่ มีดูเก็บไว้ไหม ก็ต้องเก็บครับ มีดูจะเก่งกว่าบุยเซลกันเหรอ เฮ้ย มันเก่งเว้ย มันเก่ง อ่า อีบุยไหนดูซิ เออ ผมจะเช็คหน่อยว่ามันนิสัยอะไรบ้างวะเนี่ย ไม่เช็คเลยอะ อืม จริงๆเราไม่ต้องซีเรียสนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นกันจริงๆ โอ้โห เพิ่ม Special Attack โอ้โห Quiet เจ๊งหมดเลย เจ๊งทุกด้านเลยครับ อันนี้ Brave Serious Quickie Calm Lash โอเค เดี๋ยวรู้ว่าจะมีที่เปลี่ยนนิสัยป่ะ อีบุย อ้าว อีบุย อ้าว ทำไมอ่ะ อีบุย เอาออกมาละ อ่ะ ไปเล่นกับน้องหน่อย เฮ้ย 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 ทำอะไร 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 อยากตีเหรอ <laughs> ตีได้นะเว้ย เฮ้ย เอาละไป นี่ตอนเย็นแล้วอ่ะ เฮ้ย ตอนเย็นมอนต้องเปลี่ยนดิใช่ป่ะ เฮ้ย อยากรู้เลยตอนคืนจะมีพวกโกสไหม มาเลย ไปเลย อีบุย อ้าว ไม่ใช่เก็บไอ้นี่ ตีไอ้นู่น <laughs> ตีเนี่ย อ๋อ ไม่โดน ชิบหายละ เมื่อกี้ตอนปลามันต้องขึ้นเป็นโปเกบอลชนกันเมื่อกี้ อ่ะ ตีนี่ได้ไหม เหยื่อ เหยื่อชั้นดี ตีแมลงนี่แหละ ดูมาเลยบุย เอาละ Quick Attack เฮ้ย จะว่าไปเหมือนเขาจะเอาเสียงอีบุยออกนะครับ ปกติจะมีเสียงอีบุย เอ้ย ติดพิษว่ะ เฮ้ย ติดพิษมันติดตลอดไหม หรือว่า หรือว่าหายการ battle ก็หายได้ อ๋อ มันหายเองได้ครับ โอเค เออ ดีดีครับ อีผมต้องไปฟากนู้นสินะเนี่ย แต่ยังไม่ไปอ่ะ เพราะว่ามัน มันไปพบเจอกับพวก Demon Clan อ่ะ มัน หรือว่าพวก เขาเรียก เรียกแคนไหม เหมือนเพจไทยเขาเขียนว่าเผ่าอ่ะ เป็นเผ่า แต่ไม่เป็นไร เราเรียกแคนนะ แคนน่าจะง่ายกว่าในการเรียก เพราะว่าผมต้องอ่านอิงกันดิ นี่คือมาเก็บเลเวลด้วยครับ นี่ก็จะมืดแล้วนะ เดี๋ยวรอดูครับว่าตอนคืนมีมอนอะไรบ้าง โอ้ย ไม่ตายว่ะ ไหนขอเช็คหน่อยสิ เฮ้ย มันเช็คได้ไหมอ่ะ กดปุ่ม Y เฮ้ย เฮ้ย เอามันมีบอก Action Order ด้วยดีว่ะ เดี๋ยวนะ โอ้ มันบอก โถ แล้วก็กดปิดมาตลอด บ้าเลย อืม อ่ะผมว่าผมจับมันดีกว่า เฮ้ยไม่ไม่ ไปครับโปเกบอล นี่ผมจับไปกี่ตัวแล้วเนี่ย สามตัวปะ โอเคดูซิว่าจะมีมอนอะไรใหม่ๆเอ๊ะอะไรเป็นแสงวะ อะไรอ่ะเห็นปะไกลๆมันมีแสงด้วยครับ ไปไปไป เราไปดูกันว่ามีอะไรฮะ มันคือแร่หรือเปล่า โอ้ย ดิบลูนว่ะ ออกบอลที่มอนใหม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 ่โอ้มันผีด้วย เป็นมอนที่ดีเป็นมอนที่ดี อ่ะอ่ะมันมันเห็นบอล โถ่เอ้ยไอ้นี่มันแพ้ไฟฟ้าอีกอัน มาเลยมา จากสู้มากใช่ไหมฮะ Confusion ว่ะ อืมมีท่าพลังจิตด้วยแฮะ อ่ะ Thunder Shock ไม่ตายว่ะเฮ้ยมันเลเวลสองเองนะน่ะ พลังโจมตีนั้นยังน้อยเกินไปใช่ไหม อืม โอเค เอาละถึงเวลาจับเจ้านี่แล้ว มันยังไม่เห็นใช่ไหมเนี่ยเราอยู่ในพงหญ้า เฮ้ยอ้าวเฮ้ย เฮ้ย นี่ไง โป๊ะเข้าไป เป็นไง ได้ไหม ได้ครับ โอเค เมื่อกี้อะไรเปล่งแสงวะหายไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่นี่ มีตัวใหม่ไหม มันคงไม่มีแค่ลูกโป่งผีหรอกมั้ง เอาไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นู่น เฮ้ย นี่แน่ข้างหลังด้วย เดินอะไรจ๊ะ battle ไหมนี่ไง เอาละอ่ะ Thunder Shock ท่ามันเบาเบา ติด stun ว่ะ ช็อกอีกทีหนึ่งครับ โอเค เลเวลเจ็ดแล้วครับอีบุย นั่นแหละ อืม ได้ไหม เด้งครั้งเดียวได้แล้วล่ะอ่ะ โอเค โอ้โอ ไอเวลสี่สิบถามจริง <laughs> บอสประจำ map เหรอไง มา กลับมาที่แคมป์ก่อนแล้วกันครับมาเดี๋ยวพักกันก่อน โอ้ตีเลเวลเลเวลแม่งจะไม่ขึ้นแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยว part หน้าครับเดี๋ยวเราจะไปตรงที่สะพานกันนะครับว่า เอ่อไมค์นะครับเขาจะมีอะไรรอเราอยู่นะฮะของ Diamond Can นะฮะโอเคครับก็สำหรับคลิปวันนี้ครับก็ขอจบลงที่ตรงนี้ครับมันเปลี่ยนร่างไม่ทันนะครับเพราะว่า อี พี มันกินไปร้อยกว่าเนี่ยแล้วมันตกตัวละสิบนะครับก็เลยอ่ะยอมแพ้แล้วกัน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และเราไว้เจอกันใหม่ครับ ใน part หน้าครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ